สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับหมอศิริพรออนไลน์ วันนี้หมอมีเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเสริมนะคะ ก็คือเป็นวัคซีนที่รัฐบาลไม่ได้จัดหาให้นะคะ เราต้องเสียเงินฉีดเองนะคะ เป็นวัคซีนเสริมนอกเหนือจากวัคซีนตามเกณฑ์อายุ ที่รัฐบาลจัดให้นะคะ วัคซีนเสริมที่หมอจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสนะคะ วัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสเนี่ยเป็นวัคซีนที่เรารู้จักกันมานานนะคะ ฉีดกันมานาน ตั้งแต่สมัยหมอยัง เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่เลยนะคะ เราฉีดกันมายาวนานมาก นะคะ มีความปลอดภัยค่อนข้าง สูงนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการป้องกันก็ค่อนข้างดีนะคะ วัคซีนป้องกันอีสุกอีใสเนี่ยเราจะเริ่มฉีดตั้งแต่อายุหนึ่งขวบ นะคะ จนกระทั่งถึงผู้ใหญ่นะคะ ที่ยังไม่เคยมีประวัติเป็นโรคอีสุกอีใส เราจะฉีดห่างกัน ในเด็กนะคะ ตั้งแต่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีลงมา คือ หนึ่ง ขวบถึงต่ำกว่า สิบสาม ปีเนี่ยนะคะ เราจะฉีด สอง เข็มห่างกันอย่างน้อย ห่างกัน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ในถ้ามีการระบาดในช่วง ใน ในช่วงนั้นนะคะ เราก็จะฉีดห่างกันอย่างน้อย สาม เดือน ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ระบาดนะคะ เราก็จะฉีด สอง เข็มห่างกัน หนึ่ง ปี สำหรับ เด็กที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะฉีด สอง เข็มห่างกัน หนึ่ง เดือนค่ะ ผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสเนี่ยผลข้างเคียงน้อยมากนะคะ อาจจะมีไข้ปวดบวมแดงร้อนบ้าง นะคะ เป็นปกตินะคะ แล้วก็ อาการอย่างอื่นก็ ก็พบได้ทั่วๆไปเหมือนกับวัคซีนทั่วๆไปนะคะ ถามว่า เรา จำเป็นต้องฉีดควรจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส จำเป็นแค่ไหนนะคะ หมอก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่า โรคอีสุกอีใสเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ เกิดขึ้นแล้วจะไม่มีผลแทรกซ้อนที่รุนแรงนะคะ อีสุกอีใสเนี่ยถ้าเกิดในเด็กเล็กก็คือทารกแรกเกิด หรือในเด็กโตนะคะ หรือผู้ใหญ่หญิงตั้งครรภ์ก็จะมีความรุนแรงมากกว่าในเด็กที่อายุน้อยนะคะ ผลแทรกซ้อนที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือถ้าเราเป็นอีสุกอีใสนะคะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าอาจจะมีไข้แล้วก็มีผื่นขึ้นนะคะที่ลำตัว อาจจะเป็นผื่นแดงแล้วต่อไปกลายเป็นตุ่มใส หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นตุ่มหนองแล้วก็แตก นะคะ ลามไป ตุ่มเนี่ยนะคะคือจะขึ้นที่ลำตัวก่อนนะคะ มักจะขึ้นที่ลำตัวด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ค่อยไปที่หน้านะคะ แขน แล้วก็ลงมาที่ขา นะคะ ผลแทรกซ้อนเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องผื่นอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าพอเป็นผื่นเนี่ย ถ้าไม่มีผลแทรกซ้อนเนี่ย พอตกสะเก็ดก็จะหายไปโดยไม่มีอาการอย่างอื่นเพิ่มเติม อาจจะไม่เป็นแผลเป็นนะคะ โดยเฉพาะในเด็กที่อายุน้อยๆนะคะ เอ่อ เกินหนึ่งขวบไปแล้วเนี่ย นะคะ แต่ถ้าหากว่ามีผลแทรกซ้อน เพราะว่าอีสุกอีใสเนี่ยพอแตกนะคะ มันก็จะมีอาการคัน ถูกไหมคะ ก็จะเกา ก็จะมีการติดเชื้อแบคทีเรีย ก็ทำให้เกิดเป็น เป็นหนุ่มตุ่มหนอง เป็นแผล ถ้ารักษาไม่ดีนะคะ ก็จะกลายเป็นแผลเป็นนะคะ อันนั้นคือผลแทรกซ้อนทางผิวหนังนะคะ อันที่สอง ก็จะมีเกิดการอักเสบของสมองได้จากเชื้ออีสุกอีใสนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของสมอง ก็จะมีอาการทางระบบสมองอาจจะซึมนะคะ ถ้ารุนแรง กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง ไม่รู้สึกตัว ถ้ารุนแรงก็ เอ่ออาจจะพิการนะคะ รักษามาแล้วอาจจะพิการหรือถ้ารุนแรงมากก็จะเสียชีวิตได้นะคะ เอ่อ ตอนที่หมอเพิ่งจบหมอเด็กใหม่ๆนะคะ เราก็มีรายงานว่ามีเด็กเสียชีวิตตอนอายุ แปด ขวบจากอีสุกอีใสขึ้นสมองนะคะ คือถึงจะเกิดไม่มากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ความรุนแรงมันจะมากขึ้นเราก็ไม่รู้นะคะว่า เอ่อ จะเกิดขึ้นกับกับใครบ้างนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการอักเสบของปอดจากเชื้ออีสุกอีใส มีการเอ่อติดเชื้อในกระแสเลือด มีการอักเสบของตับนะคะ อันนี้คือผลแทรกซ้อนของ โรคอีสุกอีใส ซึ่ง นะคะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การป้องกันโดยการฉีดวัคซีนเนี่ยจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ประสิทธิภาพถ้าเราฉีดสองเข็มเนี่ยจะป้องกันได้เกือบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถึง อีกเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่ที่ป้องกันโรคอาจจะป้องกันโรคไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ก็จะเกิดอาการน้อยมากเลยค่ะ คืออาจจะเป็นอีสุกอีใสไม่กี่ตุ่มไม่มีผลแทรกซ้อนอะไรนะคะ และวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพในการลดผล แทรกซ้อนทางสมองนะคะ ทางปอด ทาง ผิวหนังนะคะ รวมทั้งในกระแสเลือดด้วย ประมาณเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สมควรนะคะ ผู้ปกครอง ที่มีกำลังทรัพย์ หมอก็อยากจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสกันนะคะ คราวหน้าหมอจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อข้อห้ามนะคะ ใครไม่ควรจะฉีดบ้าง แล้วก็ฉีดไปแล้วก็คนกลุ่มไหนที่สมควรจะฉีด สำหรับวันนี้ หมอขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามครั้งหน้าค่ะ